Power Birthday 35
ค่ะ 35 ปี KingPower นะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นงาน Delight and Surprises ค่ะ ก็จะเป็นปีที่ 2 แล้วที่ได้มาร่วมงานกับ KingPower แล้วก็ปีที่ 2 ที่ได้มาอีเวนต์นี้เหมือนกันค่ะ ก็มีอะไรให้ทำใหม่ๆทุกปี ปีที่แล้วร้องเพลง ปีนี้แบบมีโชว์ performance นิดหน่อย ค่อนข้างตื่นเต้นมาก
เป็นไงบ้างคะปีนี้เต้น
ๆ ตื่นเต้นมาก วิ่งขึ้นเวทีก็ตื่นเต้นแล้ว ทำทุกอย่างก็ตื่นเต้น เพราะว่าปกติก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เลย
ซ้อมนานไหมเต้น
เมื่อวาน
<laughs>
เป๊ะ ไม่มีใครรู้ว่าหนูเป๊ะหรือไม่เป๊ะ
เราเน้นหน้าจอยไหมจอยก็เล่นจอย
เราเน้นหน้านิ่ง
<laughs> เป็นไงได้โชว์กับน้องเนยด้วย
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอแบบน้องเนยแบบจริงๆ เมื่อกี้ก็อยู่กับพี่อิงฟ้าก็แบบเออเขาน่ารักมากเลยอะ
โดนตกอีกแล้วอีกคนนึง
น่ารัก
อยากเอาไปเล่นที่บ้าน หลายคนอยากให้น้องไปเล่น
ไปที่บ้าน
เล่นที่บ้านเนาะ
น้องดูตัวใหญ่หนูน่าจะเหยียบแมว
<laughs>
แมวหนูน่าจะโดนเหยียบ
อ่า อ่ะถามถึงผลงานบ้างอย่างหนังเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็ทุกโรงภาพยนตร์กาล่าน่าจะ 26 เชิญนักข่าวทุก
นี่นะคะเป็นไงบ้างถ่ายทำหนักหน่วงไหมคะ
ถ่ายทำค่อนข้างสนุกค่ะ เพราะว่ามันเป็นcomedy horror อะไรเงี้ย ก็จะมีพี่เต๋อ ต้าอู๋ อาไทย พี่นุ้ย ทุกคนก็เป็นคนแบบสนุกอารมณ์ดีอยู่แล้วค่ะ
อืม
ทันกับคนอื่นไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยแล้วได้สู้กับต้าอู่หรือยังคะต้าอู่เขามีเป็นคนที่มี energy เยอะ
ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรให้เขาอยู่ของเขาไปหนูอยู่
รับมือกับเขายังไงบ้าง
เออ
ต้องรับมือไหม
เวลาคุยกับก็คุยปกติค่ะเขาก็จะมีเลเวลว่าแบบถ้าเขาเล่นกับพี่เต๋อก็อาจจะใหญ่หน่อยกับเราเขาก็จะแบบ
อืม อ่า
drop ลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เคยมีไปลองเล่นกับเขาไหมคะไม่เราพยายามหนี <laughs> อ่าเขาแยกเต้นเราอืมอย่างต้าอู่คือเขาเคยถึงขั้นวิดีโอคอลคุยกับ
ไม่ค่อยเขาแยกเต็นท์เราเขาจะแยกใช่ใช่
พี่เต๋อ
ใช่แต่ว่าเขานั่งอยู่ในห้องแต่งหน้าเดียวกัน
อ่า
มีหนูขั้นตรงกลาง
อ๋อ
เอา
เต๋ออยู่นี่พี่เต๋ออยู่นี่วิดีโอคุยกันใช่
ก็วิดีโอคอลกันแค่นี้
เพื่อ
ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ
เออเออเออ แต่ในครอบครัวของภาพของหนังนี้ก็คือจอยๆสนุกสนาน
สนุกเลยค่ะ คือเป็นการทำงานที่แทบไม่เครียดเลยปกติเวลาไปกองก็จะเจอแบบเหมือนมีซีนเครียดบ้างอะไรบ้าง
อือฮึ
อันนี้แบบต่อให้มีซีนเครียดจริงๆ ก็จะแบบออกมาเจอทุกคนมันก็แบบเหมือนตลกตลอดเวลาเลย
แล้วป้าของหนูต้องตลกขนาดไหน
ก็มีบ้าง
เออแสดงเป็น part ที่แฟนๆต้องไม่ยังไม่เคยเห็นแน่นอนนะ
จริงๆ น่าจะไม่เคยเห็นเพราะว่าหนูเล่นเป็นผีอะ
อ่าโอเค
อุ้ย
เอ้ย
อ้าวหนูพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ พูดไปแล้วทุกคน
ไม่ไม่ภาพยนตร์เรื่องไม่ภาพยนตร์นี้มันมีผี
อ้าวเขาเฉลยแล้ว
ไม่ก็ภาพยนตร์มันเกี่ยวกับผีอยู่แล้ว
จริงปะเนี่ย หนูกลับเลย
จริง ไม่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 
เขาเฉลยแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เกี่ยวกับผีเราต้องวิ่งหนีผีไงมันคือ run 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 วิ่งหนีผี
เฮ้ย เฉลยยัง
เฉลยแล้ว
เฉลยแล้ว เกือบแล้ว
เออแล้วเราได้วิ่งแล้วยังคะ
โอเค ก็มีวิ่งบ้างค่ะ
เออ
ไม่พูดอะไรเลย
ไม่พูดเลย ว่าโป๊ะแสดงว่าเราหลุดโป๊ะบ่อยนะใช่ปะ
เขาไม่ได้บอกแล้วเหรอคะ
บอกแล้ว
บอกแล้ว
ใช่หนูค่ะบอกแล้ว
เออทำไมแฟนถึงไม่ควรพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
เออ จริงๆก็มันเป็นเคมีใหม่ๆของพวกเราเลยค่ะที่แบบทุกคนไม่เคยเจอกันเลยหนูไม่เคยเจอต้าอู่ไม่เคยเจออาไทยไม่เคยเจอพี่นุ้ยแต่ว่าเคยเจอพี่เต๋อแล้วแต่ว่าพี่เต๋อกับอาไทยเขาก็จะเป็น
อืม
เคมีที่ทุกคนรู้ว่าแบบตลกแน่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะมีพี่นุ้ยก็ตลกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็หนูก็เป็นหนังเรื่องแรกค่ะแล้วก็เล่นเป็นผีด้วยค่ะ
อืมอันนี้มาถึงน้องเกลบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้มีเพื่อนพ้องเต็มแก๊งแล้วยังคะ
หนูคิดว่าเขาน่าจะเพื่อนเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนเหมือนแบบอารมณ์ดีเวลาไปไหนใครก็แบบรักแล้วก็เขาเล่นกับทุกคนเลย
อืมแล้วมีพาเจเจไป เล่นกับน้องบ้างหรือยัง
เออเออมีเจอกันบ้างค่ะ
เป็นไงฮะสนุกไหม
เจเจเป็นไงบ้าง
อืมคิดว่าใครอยู่ใกล้เกลก็ไม่รอดสักรายอยู่แล้ว
น่ารักเนาะ
น่ารัก
คุณ
น่ารักเนอะเป็นอย่างนี้น่ารักเนอะอะไรเงี้ย
น่ารักเนอะเออไม่แล้วเจเจเองตกหลุมรักไหมหมายถึงว่านางเลิกติดเหมือนที่เราติดไหมเราก็ติดน้องนู่นน้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเพื่อนๆทุกคนก็
อืม
แบบรักเกลหมดค่ะแบบกัปตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะถามหาแบบเกลเป็นไงบ้างแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยแบบ
อืม
คุยกันตลอด
อืม หลังจากนี้ค่ะมีแผนงานอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆมีบวงสรวงไปแล้วค่ะนาคี
อืม อ่า
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเริ่มเวิร์กช็อปแล้วก็จะเปิดกล้องน่าจะประมาณปลายปีนี้ค่ะ
แสดงว่าเรามีความเชื่อด้วยไหม เรามีความเชื่อไหม
คือตอนที่ติด มีฝั่ง เขาติดต่อมาก็รู้สึกว่าแบบเออก็น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นแบบสิ่งที่เราแบบไม่เคยเล่นเลยแล้วก็มีพี่แต้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบก็ค่อนข้างรู้สึกว่าโอเคน่าจะสนุก
อืม
มันหนึ่งบอกว่าแบบจะไปเดินสายทำบุญหรือไปไหว้หรือไปอะไรอย่างเงี้ยมีไปมา
หนูยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยเพราะว่าตอนเขาบวงสรวงหนูก็แบบอยู่เมืองนอกแต่ว่าเดี๋ยวถ้าต่อจากนี้ก็มีอะไรก็น่าจะก็ควรจะต้องไปค่ะ
อ่า จริงๆส่วนตัวมีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่สุดโต่งค่ะก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีใครชวนไปไหนแล้วแบบเราว่างก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ติด
พระก็เข้าบ้างเออไม่ใช่เข้าบ้างพระก็ไหว้บ้างวัดก็เข้าบ้าง
เออเออเออแล้วมีผลงานอื่นอีกไหมธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ประมาณนี้ก่อนค่ะแล้วก็จริงๆถ้าแบบมีอีเวนต์ต่างๆหรือว่ามีแบบเดินทางไปทำงานที่ไหนแล้วก็จะคอยอัปเดตตามโซเชียลมีเดียต่าง
อืม โอเคครับขอบคุณครับ
ๆขอบคุณค่ะ